ครับผม วันนี้จะพามาที่ชุมชนกลุ่มชาติพันธุ์ของกลุ่มชาวไตนะฮะ มาตามรอยปอยส่างลองนะผม จะได้ชมนะวันนี้ มาสแวบสแวบดูนะ มาสำรวจตอนเช้า ตอนนี้ยังไม่มีคนนะครับผม วันนี้เขาจะมีการแห่ส่างลองปอยบวชลูกแก้วของเขาที่วัดแห่งนี้นะ ตอนนี้มาถ่ายตรงนี้ไปก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็กำลังมาดูด้านในนะ ยังไม่มีคนนะผม เดี๋ยวคนเต็มพืดนะ มาสำรวจไว้ก่อนนะผม ชุมชนชาวไตวัดผาแดกผาคำ งานตามรอยปอยส่างลองนะ ปอยบวชลูกแก้วเขา งานบวชลูกแก้วของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไตนะ ตอนนี้ชุมชนทางอำเภอแม่สายนะผม วัดผาแดกผาคำ งานตามรอยปอยส่างลองที่ผาคำแม่สายนะ ครับผม นี่ก็คือเห็นนี่ก็ส่างลองนะฮะ ที่กำลังจะเตรียมตัวบวชเป็นสามเณรนะผม ก็เริ่มจะทยอยเข้ามาที่วัดอะ เดี๋ยวให้ดู ก็ส่างลองนี่เรียกว่า ก็กำลังทยอยกันเข้ามานะผม พี่ใครน้องมัน ลูกใครหลานมันนะ วันนี้ ครับผม ตอนนี้คนก็เริ่มจะทยอยกันเข้ามาแล้วผม จะได้เห็นงานตามรอยปอยส่างลองนะฮะ ส่างลองก็จะเริ่มทยอยกันเข้ามาเป็น 100 กว่าองค์ 100 กว่ารูปน่าจะได้เห็นนะครับผม ตอนนี้พ่อแม่ญาติพี่น้องกำลังเรียกว่าถ่ายรูปไปไว้เป็นที่ระลึกฮะ ส่างลอง พ่อแม่ก็กำลังแต่งกายให้ส่างลองนะ วันนี้นะผม ฝรั่งแห่ส่างลอง เฮ้ย you stop นิดนึงครับผม ตอนนี้ฝรั่งนะฮะ ลูกเขาบวชนะครับผม เริ่มจะได้เห็นนะ มาละ ส่างลอง ฝรั่งแห่ส่างลองนะ ไม่ค่อยจะได้เห็น วันนี้จะได้เห็นนะ ครับผม ตรงนี้เป็นที่ว่าเครื่องไทยทานนะ เครื่องไทยทานต่างๆ ที่พ่อแม่ญาติพี่น้องนำมาถวาย หรือว่ามาทำบุญให้กับพระใหม่นะ สามเณรใหม่ ตอนนี้เป็นส่างลองอยู่ ยังไม่ได้เป็นสามเณรนะ เดี๋ยวจะเป็นสามเณรนะผม มีส่างลองก็กำลังเริ่มทยอยกันเข้ามานะผม เดี๋ยวจะได้อโละอโตนนะ ส่างลอง ตรงนี้ก็มีนะ เดี๋ยวเต็มหมดละ 100 กว่าองค์นะ ตามรอยปอยส่างลอง การแห่ส่างลอง แห่ลูกแก้วของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไตนะตอนนี้ ตามรอยปอยส่างลอง ดูแบบใกล้ชิดผม ส่างลองบางรูปก็กำลังนั่งนะ นั่งให้พรกับญาติโยมนะผม ส่างลองนี่เดี๋ยวเขาก็จะมีการเอาไปขี่คอนะตรงนี้ รูปแบบการแต่งกายของส่างลองก็มีความหลากหลายนะ แล้วแต่ใครนะ ตอนนี้ส่างลองก็เรียกว่ามานั่งให้พรสำหรับเรียกว่าญาติๆ พี่น้องที่มาร่วมทำบุญกับส่างลองนะผมวันนี้ เดี๋ยวเขาจะแห่กันนะตรงนี้ ผมตามรอยปอยส่างลอง วิถีธรรมของชาติพันธุ์ชาวไตนะ ครับผม ส่างลองนี่ 100 กว่ารูปนะ 100 กว่าองค์นะ ตอนนี้เขากำลังเตรียมกำลังจะบวชเป็นพระ ตอนนี้เป็นส่างลองไปก่อนนะผม ส่างลองกำลังแห่มาเรื่อยๆ นะ ส่างลองก็กำลังทยอยแห่มาเรื่อยๆ นะผม งานนี้งานใหญ่นะผม งานตามรอยปอยส่างลอง การบวชลูกแก้วของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไตนะที่แม่สายนะผม มีการโปรยทานด้วยนะ การแห่ส่างลองของชาวไตนะผม ก็เรียกว่าสนุกสนานกันนะครับผม ตามรอยปอยส่างลอง การแห่ส่างลองของกลุ่มชาวไตนะผม มีความหลากหลายนะ ขอบคุณนะครับผม ดูแบบใกล้ชิดตามรอยปอยส่างลองนะครับผม ตามรอยปอยส่างลอง การบวชพระของกลุ่มชาวไตนะ ที่แม่สายนะผม บางที่ก็จะมีบายศรีด้วยนะครับผม เขาจะมีการฮ้องขวัญส่างลองนะฮะ แล้วรถก็แห่กันครับผม ตามรอยปอยส่างลอง ครับผม ผู้หญิงส่างลองก็ขี่คอได้นะผม ตามรอยปอยส่างลองนะ งานบวชลูกแก้วของชาวไตนะผม ความหลากหลายนะ สนุกสนานนะผม ครับผม ตามรอยปอยส่างลองนะฮะ เอาไปเห็นว่าชาติพันธุ์ชาวไตนะผม ลีลาการตีกลองชาวไตด้วย ครับผม วิถีวัฒนธรรมคนชาวไตนะ การแห่ปอยลูกแก้วผม ก็เรียกว่าการแห่ลูกแก้วนะผม